รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล
ช่วงนี้ค่ะเราจะชวนคุยเรื่องที่เรียกว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะซึ่งทาง Socialgiver เนี่ยเขาเป็นคนทำเรื่องนี้นะคะแล้วก็เขามีคอนเซปต์เกี่ยวกับเรื่องของกำไรทางธุรกิจเนี่ยกับเรื่องผลลัพธ์ที่ดีทางสังคมทำไมจะเกิดขึ้นพร้อมกันไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะคุยกับคุณอลิสา นภาทิวาอำนวย ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้ง Socialgiver ซึ่งตอนนี้อยู่ในระบบซูมของรายการแล้วไปทักทายและสวัสดีคุณอลิสากันนะคะสวัสดีค่ะคุณอลิสาคะค่ะวันนี้ก็ชวนคุยเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคุณอลิสาก็จัดงานใหญ่นะที่โรงแรมชาเทรียมเกี่ยวกับรางวัลนะซึ่งเรียกว่าโอ้เป็นรางวัลที่เห็นแล้วชื่นใจมากๆเลยแต่ว่าก่อนที่จะไปคุยเรื่องรางวัลอยากจะให้คุณอลิสาเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่มาของ Socialgiver ค่ะช่วยเล่าให้ฟังว่าเป็นที่มาที่ไปเป็นยังไงถึงได้ลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็อลิสมองว่าเราอยู่ในยุคสังคมที่เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็นปัญหาทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มพูนขึ้นมากเรื่อยๆแล้วก็เราก็เห็นเลยว่ามันไม่ใช่แค่เป็นกลุ่มที่เป็นอาสาสมัครหรือว่าทำงานเพื่อสังคมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มจะมีเทรนด์ของการทำธุรกิจที่ช่วยเหลือโครงการเพื่อสังคมได้มากขึ้นด้วย แล้วเราก็เลยเห็น
อือหือ
business model นี้จากต่างประเทศด้วยค่ะว่าเออจริงๆแล้วมันมีโอกาสนะในการที่จะทำธุรกิจพร้อมไปกับการที่จะทำให้สังคมและสิ่งแวดล้อมของเราดีขึ้นได้ค่ะก็เลย spark เป็นไอเดียในการที่จะสร้างเป็นแพลตฟอร์มขึ้นมาเพราะว่าคนยุคใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะใช้เวลาบนออนไลน์ค่อนข้างเยอะทำยังไงให้คนได้จับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็น
อืม
ในการท่องเที่ยวในการที่จะเลือกจะไปทานอาหารหรือว่าซื้อสินค้าและบริการต่างๆอะค่ะคือทำยังไงให้ทุกครั้งที่เขาได้มีการจับจ่ายใช้สอยบนแพลตฟอร์มของเราอะค่ะได้ได้ช่วยเหลือโครงการเพื่อสังคมที่ทำงานอย่างมีคุณภาพด้วย พอเราถึงจุดที่เรา ทำไอเดียตรงส่วนนี้เป็นสมบูรณ์แบบแล้วอะค่ะเราก็มีการ launch เป็นเว็บไซต์คือ socialgiver dot com นะคะแล้วก็แอปพลิเคชันทาง
อืม
มือถือนะคะก็คือเป็นชื่อว่า Socialgiver เลย
อืม
ทำให้คนได้ทั้งช็อปและช่วยไปพร้อมๆกันค่ะ
โอ้เรียกว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เรียกว่าใช้เทคโนโลยีเนี่ย ในยุคดิจิทัลเนี่ยให้เกิดประโยชน์จริงๆเลยนะคือไม่ได้เกิดประโยชน์ในเชิง business แต่ว่าก็เกิดประโยชน์ในเชิงสังคมซึ่งสังคมเนี่ยต้องการคนแบบนี้แหละนี่แหละที่ชาติต้องการนะคะ ก็เลยโอ้โหวันนี้ก็เรียกว่าภูมิใจมากๆเลยที่ได้คุยกับคุณอลิสนะคะทีนี้ เราอาจจะพูดได้ว่าสำหรับ Socialgiver เนี่ยเป็นกิจการเพื่อสังคมใช่ไหมคะเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมเนี่ยที่เขานิยมเรียกกัน ที่ประเทศไทยเราก็เกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะแต่ว่า บางทีก็อาจจะมีข่าวน้อยไปหน่อยนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นในส่วนของกิจการเพื่อสังคมที่ที่ลงมือทำแล้วก็เกิดผลแล้วนะคะค่ะคือคุณอลิสเองเนี่ยสนใจเรื่องของสังคมแต่ว่าคุณอลิสเองก็ทำธุรกิจอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเรามองว่าในมุมของ Socialgiver ค่ะเราอยากให้มันมี business model ที่ชัดเจนเรามองว่าการที่จะให้ธุรกิจไหนไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมหรืออะไรก็ตามอะค่ะที่มันจะ
อืม
มากกว่าแค่ยั่งยืนนะคะคือการเติบโตได้
อ๋อ
ถ้าเกิดทำตรงส่วนนี้ได้ก็คือเราจะทำให้ภาคส่วน ในการระดมทุนให้กับโครงการเพื่อสังคมต่างๆอ่ะมันเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพ มันก็เลยมองว่าการที่เราทำ
อืม
business model ที่มัน สร้างผลลัพธ์ทางด้านสังคมในเชิงบวกได้มันควรเป็นอะไรที่ทำคู่กันไปได้นะคะ
อืม
อันนี้คือเลยเป็นเป็นหัวใจหลักของการทำธุรกิจในรูปแบบของวิสาหกิจเพื่อสังคมอะค่ะ
อ๋อค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์นะของ Socialgiver นะคะอ่าและทีนี้ที่บอกว่าอ่ามีทั้งเว็บไซต์มีทั้งแอปพลิเคชันค่ะแล้วทีนี้ก็คือรูปแบบในการในการทำงานเป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะทางเราเองก็จะมีเราเรียกว่าเป็นธุรกิจใจดีละกันธุรกิจใจดีก็คือจะเป็นตั้งแต่โรงแรมร้านอาหารกิจกรรมแล้วก็สินค้าและบริการทั่วไปเลยนะคะที่
อือฮึ
อยากที่จะอาสาบริการมาบนแพลตฟอร์มของ socialgiver ดอท คอม นะคะอันนี้เวลาเขาอาสาบริการมาบนแพลตฟอร์มแล้วอะ ทางท่านผู้ชมทางบ้านเองเวลาเข้าไปดูอะเราก็เหมือนเราได้ช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นที่พักในราคาพิเศษหรือ voucher ร้านอาหารหรือว่าสินค้าที่ถือว่าเป็นราคาพิเศษด้วยแต่ว่าโอ้สินค้าและบริการมีค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะซึ่งทำให้เราเองอ่ะได้ดึงลูกค้าที่ช็อปออนไลน์อยู่แล้วอ่ะมาช็อปและอุดหนุนธุรกิจเพื่อ ที่อยู่บนแพลตฟอร์มของ Socialgiver ธุรกิจใจดีพวกนี้ค่ะที่เขาอาสาไม่ว่าจะเป็นห้องว่างตั๋ว voucher ร้านอาหารหรืออะไรก็ตามอ่ะคือ ความตั้งใจของเขาคืออยากที่จะระดมทุนให้กับโครงการเพื่อสังคม แสดงว่าทุกครั้งที่คุณแอดเองซื้อ voucher ไปพักโรงแรม
ค่ะ
ซื้อ voucher ไปรับประทานอาหารนะคะ gift card ต่างๆพวกนี้ค่ะจริงๆแล้วช่วยระดมทุนให้กับโครงการเพื่อสังคม นะคะ
อืม
ทำให้ทางฝั่งคุณแอดหรือว่าผู้ชมทางบ้านเองอ่ะได้ราคาที่ดีบริการและสินค้าที่มีคุณภาพแถมยังได้เหมือนได้ทำบุญได้ช่วยเหลือโครงการดีๆไปไปพร้อมกันพร้อมกันหมดเลยอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืมก็เรียกว่าประมาณก็เรียกว่าได้สามเด้งเลยนะคะ นะคะได้ของดีนะคะราคาดีด้วยได้ช่วยสังคมอะไรต่างๆด้วยนะธุรกิจเองเนี่ยคือเขาก็อาจจะมีใจตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่ารูปแบบที่ผ่านมาเอ๊ะจะทำยังไงถ้าเกิดเอาเงินไปแบบบริจาคอะไรอย่างนี้มันก็แบบ มันก็แบบธรรมดาไปใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าบางทีของอย่างเช่นห้องโรงแรมหรือว่าร้านอาหารก็มีซีทที่ว่างอยู่แล้วที่อาจจะไม่เต็มในช่วงโควิดใช่ไหมคะเพราะในช่วงโควิดนี่ก็กลายเป็นโอกาสด้วยหรือเปล่าคะในการทำตรงนี้ค่ะ
โอ้ แน่นอนเลยค่ะคือเราเข้าใจนะคะในมุมของผู้ประกอบการเองอะค่ะเอ่ออาจจะ ไม่ได้อยู่ในจุดที่อาจจะไปบริจาคเป็นเงินสดได้
อืม
เพราะเรามองว่าบริการบริจาคเป็นเงินสดแล้วก็จริงๆแล้วการแค่ถือป้ายถ่ายรูปบางทีมันจบไปแป๊บๆก็แบบเอ่อน่าเสียดายเลยค่ะ
ค่ะ มันเป็นเป็นอีเวนต์ค่ะเป็นอีเวนต์แป๊บๆใช่
ใช่ใช่ เราก็อยากให้มันมากกว่านั้นคือทำยังไงให้ลูกค้าได้รู้สึกลึกซึ้งกับการที่ได้ช็อปและช่วยคือทุกครั้งที่เขาช็อปเขาได้ช่วยเลยนะมันไม่ได้เป็นแค่การซื้อครั้งเดียวมันเขากลับมาแล้วมันมีสินค้าและบริการที่ค่อนข้างหลากหลายทำให้การระดมทุนให้กับโครงการเพื่อสังคมอ่ะมันก็ต่อเนื่องด้วยและที่สำคัญมากๆเลยก็คือการคัดเลือกโครงการเพื่อสังคมที่เข้าร่วมบนแพลตฟอร์มด้วยว่า
อืม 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 ค่ะ อ๋อคือต้องเลือกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ต้อง ใช่ค่ะ
ต้องคัดเลือกเหมือนกันอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อเราเข้าใจนะว่าตอนที่อลิซแบบเอ่อก่อนโควิดตอนช่วงนั้นก็คือเดินทางค่อนข้างเยอะพยายามที่จะดูโอกาสในการที่จะแบบเอ่อลองดูตลาดต่างประเทศดูซิว่าเขาทำ
อืม
เอ่อกิจกรรมอะไรที่สอดคล้องหรือใกล้เคียงกันไหมที่เราอาจจะสร้างพันธมิตรได้เราเห็นเลยว่านี่มีโมเดลแบบนี้ในต่างประเทศโดยตรงนะคะ
ค่ะ อืม
โมเดลของเขาอาจจะแบบซื้อหนึ่งบริจาคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
อาจจะไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
เหมือนเป็นแบบนั้นเป็นแบบเหมือนการตลาดเพื่อสังคม
อ่านิดนึงใช่
อ่า ค่ะค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ effective ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม
ในมุมของเราเองมองว่าการที่ทางธุรกิจเองอาจจะยังไม่ได้สะดวกที่จะบริจาคเป็นเงินสดเฮ้ยเราบริจาคเป็น บริการที่เรามีอยู่แล้วสิ่งของหรือ ห้องพักที่ว่างหรือ voucher ที่เป็นออนไลน์ต่างๆอะค่ะคือมันบริจาคเพื่อที่จะระดมทุนได้เช่นกันนะคะ
อืมค่ะ
อีกมุมหนึ่งก็คือโครงการเพื่อสังคมเราไม่ได้อยู่ดีๆแบบเฮ้ยโครงการนี้น่าสงสารเราอยากช่วยเขาเราเราก็เอามาเลยเรามีขั้นตอนในการตรวจสอบทำคำถามสอบถามและติดตามผลงานด้วยว่ารับเงินแล้วใช้อย่างไรเงินไปไหน
อืม อืม อ๋อเป็นตัวจริงหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ติดตามด้วยว่าวิธีการใช้เงินของเขามันส่งผลลัพธ์ให้กับโครงการของเขาในรูปแบบไหนวัดผลยังไงก็จะเป็นการทำงานร่วมกันว่า
อืม อืม
แต่ละโครงการเองเขาก็จะมีเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของเขาเองด้วยค่ะ
อืมค่ะก็เรียกได้ว่าคือเงินที่ได้จากการระดมทุนมาเนี่ยก็คือว่าทาง Socialgiver ก็นำไปให้เครือข่ายที่เขาทำงานช่วยเหลือสังคมทำงานเพื่อสังคมเนี่ย ไปไปไปทำให้เกิดประโยชน์จริงๆก็เลยต้องมีการคัดสรรที่เป็นตัวจริงเสียงจริงใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็สำคัญเลยทีเดียวนะมันก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แท้จริงแล้วก็จะได้เอาคำที่ที่ที่เรียกว่ามันคือจริงๆเลยอะนะคะอ่าไม่ใช่ได้แค่
ค่ะจริงๆแล้วคนไทยคนไทยค่อนข้างใจดีค่ะแล้วบางที
ไม่ได้ดูเนาะก็คือบริจาคแล้วคนละไป
เวลามีการโพสอะไรเออ บางทีเราบริจาคหรือเราโอนไปจริงๆแล้วมันมีมิจฉาชีพค่อนข้างเยอะเดี๋ยวนี้คือเราเองก็อยากที่จะสร้างระบบอะไรบางอย่างให้
เออ
ลูกค้าออนไลน์หรือว่าผู้บริจาคออนไลน์รู้สึกว่าเขามั่นใจ เขารู้สึกว่าเขาติดตามผลงานได้ แล้วถ้าเกิดเขาบริจาคผ่านแพลตฟอร์มของ Socialgiver เองก็มีการหักภาษีได้เช่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือมันเชื่อมกันเป็นระบบเลย้
เอาไปลดหย่อนภาษีได นะคะ
ค่ะ
อ่าก็อยู่ในระบบเรียบร้อยเห็นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า แต่ Socialgiver สามารถที่จะระดมทุนได้ถึง สิบห้า ล้านเลยเหรอคะ
อ๋อค่ะใช่ค่ะคือ
โอ้ทำยังไง
ทางเราเองก็มองว่า
ได้เยอะเลยเนี่ยอ่า
เราเรามองว่าเอ่อมันไม่ได้แค่ในมุมของ Socialgiver ด้วย อันนี้ต้องขอบคุณทางธุรกิจใจดีที่อาสาบริการมา
อ๋อ
บริการนี้ก็เป็นมูลค่าที่เอ่อเป็นอะไรที่คนรู้สึกดึงดูดอยู่แล้ว ไม่ได้ชวนแค่ว่าเราอยากที่จะเล่าเรื่องน่าสงสารแล้วให้คนบริจาคเข้ามา แล้วก็จบกันไป เรามองว่าเราหามุมอื่นมิติอื่นทำให้คนรู้สึกว่าถ้าเขาเริ่มออกไปทานข้าวนอกบ้าน หรือว่าสั่งของออนไลน์ หรือว่าจะท่องเที่ยวในประเทศไทยเอง เขาก็ยังได้อุดหนุนธุรกิจใจดีแถมยังได้ระดมทุนให้กับโครงการเพื่อสังคมไปด้วย พอคนเริ่มเข้าใจว่า
อืม
Socialgiver คือช็อปและช่วยนะ เขาก็เลยยิ่งติดปากในการที่ว่าเออถ้าเขาช็อปแล้วเขาได้ช่วยอ่ะ
อ่าฮะ
คือมันคุ้ม
ค่ะ
อ่าเราความคุ้มค่าเรามองว่าเป็นอะไรที่ยั่งยืนมากกว่าแค่
อืม
นำแค่เนมชูเกินชูราคาถูกอย่างเดียว เราก็เลยอยากที่จะดึงดูดแบรนด์ที่มีวิสัยทัศน์ว่าเฮ้ยแบรนด์ของคุณเป็นแบรนด์ที่คุณภาพน้ำดีเลยนะ
อืม
ทำยังไงให้เป็นการต่อยอดในการทำ
อืม
ในการดึงดูดหรือเอ็นทำ engagement กับลูกค้าที่มีคุณภาพในยุคนี้
อืม
เพราะว่าลูกค้าที่มีคุณภาพอ่ะต้องการความคุ้มค่า ลูกค้าต้องการที่จะเห็นว่าผลลัพธ์ของเขาเขาได้ service ที่ดีนะคะ
อืม
แล้วเขาสนใจด้วยว่าเขาอยากที่จะอุดหนุนธุรกิจที่คืนสู่สังคมนะคะ แล้วอยากที่จะสอบถามมากขึ้น
อืม ค่ะ
มีจะตั้งคำถามมากขึ้นนั่นคือเป็นสิ่งที่เราอยากที่จะสนับสนุนเลย อยากให้ลูกค้าตั้งคำถามว่าเงินที่ไปบริจาคอะไปที่ไหนยังไง
อืม
มันก็เลยเป็นการทำให้มันครบลูปจริงๆในการที่คนรู้สึกว่า
อืม ครบลูปเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นธุรกิจที่ที่มาร่วมกับทาง Socialgiver นี่ก็ก็จะกลายเป็นแบบเหมือนได้ได้ภาพลักษณ์ image ที่ว่าเป็นธุรกิจใจดี นะคะส่วนส่วนผู้บริโภคนะที่ไปช็อปเนี่ยก็จะได้ช็อปแล้วก็ช่วยด้วยอ่า
ถูกต้องเลยค่ะ
อ่านะคะก็เลยกลายเป็นเรียกว่าอัตลักษณ์ที่แบบลงตัวมากๆเลยนะเอ่อฟังแล้วนี่เรียกว่าโอเคเลยนะ Socialgiver ช็อปแล้วก็ได้ช่วยด้วยนะแล้วก็ธุรกิจใจดีที่ว่านี้นี่ตอนนี้มีเครือข่ายที่เข้ามาร่วม กับทาง Socialgiver มีมีเยอะแค่ไหนคะตอนนี้คะ
ตอนนี้ก็มีมากกว่า ห้าร้อย ธุรกิจแล้วค่ะ ห้าร้อย
โอ
แบรน้ด์เลยที่เข้าร่วมกับ Socialgiver นะคะ แล้วก็ตั้งแต่หมวดโรงแรม
โอ้
ร้านอาหาร
อืม
กิจกรรมนะคะ บางทีมีแบบโค้ชออนไลน์ด้วยนะคะ ที่ไปช็อปบนแพลตฟอร์มอื่นที่เราแบบทำงานแบบไขว้กันหรือเป็นเหมือน cross cross engagement กันด้วยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีความหลากหลายที่เราเพิ่มเติมในทุกอาทิตย์เลย แต่ในมุมของโครงการเพื่อสังคม
อืม
ตอนนี้เราก็สนับสนุนไปแล้ว หกสิบ โครงการนะคะ
หกสิบโครงการโอ้
ใช่แต่โครงการแต่ละโครงการเองอ่ะจริงๆแล้วมีหมวดหมู่ที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องการศึกษา เรื่องโภชนาการ หรือว่าเรื่องสัตว์ป่า หรือต้นไม้ใหญ่
อืม
คือเรามีมิติที่รู้สึกว่าครบรสชาติ
อืม ค่ะ
สำหรับผู้บริโภคแล้วก็ผู้ที่อยากที่จะเป็นผู้บริจาคนะคะ ที่สนใจแต่ละประเด็นทางด้านสังคมที่ไม่เหมือนกัน
อืมอืม เอาเป็นว่าที่ใครที่แบบว่าอยากจะช่วยคนก็ช่วยคนได้ในในโครงการนี้
เลยอยาก
อยากจะช่วยสัตว์เนี่ยช่วยสัตว์ที่เรารักเนี่ยก็ช่วยได้นะหรือจะช่วยสิ่งแวดล้อมต้นไม้ต้นหญ้าอะไรต่างๆก็จะอยู่ในในเครือข่ายนี้หมดเลย
ต้องเลยค่ะ
ก็เรียกว่าครบเลยนะเอ่อ
เรา
มนุษย์ สัตว์ พืชสิ่งแวดล้อมคือต้นไม้อะไรต่างๆนี่นะคะอ่าครบจริงๆนะหกสิบกว่าโครงการนี่เห็นว่าส่งผลให้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบแปด ชีวิตคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมนะเขาแบบมีความ
โอ้อันนี้แค่ นี่ของของปีที่แล้วอย่างเดียวนะคะ
ดี คะ
อันนี้ของปีที่แล้วอย่างเดียวนะคะ
นี่เฉพาะปีที่แล้วอย่างเดียวเหรอคะอ๋ออันนี้คือต่อปีนะเอาถ้าเกิดรวมทั้งหมดตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะตอนนี้อ่า
แล้วก็ประมาณห้าแสนกว่าชีวิตแล้วค่ะ
โอ้
ใช่
อ๋อค่ะค่ะ
คือเราจะมีการคำนวณทุกครั้งที่คนช็อปและช่วยอะค่ะ
เออ เออคำนวณยังไงคำนวณยังไงคะ
มันมีการคำนวณเลย ใช
คำนวณยัง่ไงอยากรู้จังค่ะ
ที่ลูกค้าเข้ามา เพื่อช็อปและช่วยใช่ไหมคะ หลังจากที่เข้าช็อปแล้วปุ๊บ
อืม
เราจะมีคำนวณเลยค่ะว่า สมมุติว่าในช่วงโควิดนะคะ เราเองก็จะมีการร่วมโครงการอย่างเช่นกับ
อืม
COVID Relief Bangkok เนี้ยค่ะ
อืม
ทาง COVID Relief อะเราจะไม่ได้ให้แบบ ประชาชนมาต่อแถวเพื่อรับของ เพราะเรารู้ว่ามันมีความเสี่ยงเยอะใช่ไหมคะ ช่วงนั้นก็จะมีอาสาสมัครที่ไม่สมัครเล่นเลย เข้าไปส่งถุงยังชีพในทีละบ้าน
อืม
เราก็จะบอกว่าถุงยังชีพหนึ่งถุง
ค่ะ
จริงๆแล้วช่วยได้สำหรับครอบครัวประมาณ กี่คนนะคะแล้วก็อยู่ได้ประมาณกี่วัน
อืม
อันนี้เราก็จะรู้เลยว่านี่คือถุงยังชีพมูลค่าของมันคือเท่าไหร่นะคะแล้วช่วยได้ทั้งหมดกี่คน
ค่ะ อืม
เราถึงจะมีการตัวคูณที่ชัดเจนนะคะ
อ๋อ อืม
หรือว่าทางฝั่งคุณแอดเองสนับสนุนโครงการที่สมมติเป็น Food for Good ช่วยสนับสนุนเรื่องโภชนาการสำหรับน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนห่างไกล ก็จะรู้เลยว่าเด็กหนึ่งคนอาหารหนึ่งมื้อมันไม่ใช่แค่เป็นการบริจาคอาหารกลางวันแต่เป็นการที่ให้ความรู้โรงเรียนเลยว่าจะใช้ยังไงอ่ะกับงบประมาณที่มีอ่ะให้คุณค่าสารอาหารให้เด็กในวัยแต่ละวัยอ่ะให้ครบถ้วนมากที่สุดทำให้คุณค่าของแต่ละมื้ออ่ะไม่ใช่แค่อิ่มท้องแต่เป็นการที่มีสารอาหารที่ครบถ้วนและเป็นประโยชน์ต่อน้องจริงๆแล้วเราก็จะคำนวณได้ว่าเราช่วยน้องได้กี่คนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ อืม อ๋อค่ะก็เรียกว่าแบบเคลียร์เนาะคือเห็นเห็นมีความมีความชัดเจนถึงถึงผลลัพธ์ที่ที่เราช่วยไปนะก็เลยคำนวณออกมาเป็นเนี่ยหนึ่งปีที่แล้วเนี่ยเป็นแสนเลยชีวิต นะซึ่งหมายถึงว่าไม่ใช่แค่คนนะหมายถึงว่าทั้งสัตว์ทั้งพืชอะไรทั้งต้นไม้อะไรด้วยนะอ่านะคะก็ค่ะมีมีพอจะยกตัวอย่างแบบที่
ใช่ ค่ะ
ที่รู้สึกว่าโอเคมากๆเลยอ่ะที่คุณอลิสประทับใจมากเลยสำหรับโครงการที่ได้เข้าไปช่วยเหลือ จาก Socialgiver ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีหลายโครงการมากนะคะที่เราสนับสนุนแล้วก็แต่ละโครงการไม่ว่าจะเป็นทางโครงการ
อืม
Saturday School หรือว่าทาง Big Tree เองหรือว่า Love Wildlife
บิ๊กปีต้นไม้ใหญ่ใช่ไหมโครงการ
ใช่ค่ะดูแลต้นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพรุกขกรด้วยนะคะก็คือเป็นการตกแต่ง
ที่ ซึ่งบ้านเรามีน้อยมากเลยเนาะรุกขกรเนี่ย
ใช่ค่ะต้องสนับสนุน
ในต่าง มีเยอะๆเลยต่างพวกเมลเบิร์นพ่วก
ใช ถูกต้องเลยค่ะ
สิงคโปร์เยอะมากอืม
ใช่ค่ะเราก็เราก็มองว่าบางทีโครงการพวกนี้ไม่ได้เป็นโครงการที่คนพูดถึงมากพอแต่เป็นโครงการที่ดีมากเลยแล้วก็ทำงานแบบขมักเขม้นโปร่งใสแล้วก็ใช้เงินอย่างมัธยัสถ์ซึ่งเรามองว่าตรงส่วนนี้ คนเราที่อยากจะบริจาคหรืออยากที่จะช็อปและช่วยอ่ะเราควรที่จะสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ให้เขาได้ขยายผลลัพธ์ต่อเพราะท้ายที่สุดแล้วมันก็ช่วยคนประชาชนทั่วไปนะรวมถึงเราเองด้วยค่ะ
อืม
ก็เลยมองว่าแต่ละโครงการเองอ่ะมีมี
อืม
ภาพที่ดีหรือว่า เราคัดเลือกมาแล้วจริงๆหรืออย่างเช่น สติแอปที่ดูแลสำหรับคนที่มีการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าตรงส่วนนี้เองก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะสนับสนุนในการพัฒนา
อันนี้อันนี้อันนี้คนคนเป็นกันเยอะเลยค่ะช่วงนี้เขาทำอะไรคะโครงการคะ
ข่าว
ค่ะ
โครงการชื่อเป็นสติแอป
ที่ช่วยเลือกช่วยคนเป็นโรคซึมเศร้า
ใช่ค่ะเขา
อ๋อเป็นแอปพลิเคชันชื่อสติเหรอคะ
ถูกต้องใช่ค่ะจริงๆชื่อนี้ดีมากต้องบอกก่อนว่ามันทำให้คนได้เป็นผู้ฟังที่ดีและเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือก็ได้รับการช่วยเหลือโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อ ค่ะ ดีมาก อื ม อื
เรามองว่าจริงๆแล้วปัญหาโรคซึมเศร้าเองอ่ะมันก็เป็นปัญหาที่ไม่ใช่
ม ปัญหา
เฉพาะกลุ่มเนาะเดี๋ยวนี้คือมีทุกชนชั้นมีทุก
ช่วงโควิดเนี่ยคนก็เป็นโรคนี้เยอะด้วยนะคะ
บ้าน ใช่ถูกต้องเลยค่ะเราก็เลยมองว่านอกเหนือจากการที่จะดูแลเรื่องปากท้องแล้วเรื่องจิตใจหรือว่าสภาพจิตใจแต่ละคนเองก็สำคัญ
อืม
ทำยังไงที่จะช่วยแบบเป็นผู้ฟังที่ดีได้
อืม
อันนี้ทางโครงการเขาก็มีรับทั้งอาสาสมัคร ซึ่งตอนนี้ได้ยินว่า ชื่นใจมากๆเลย รู้สึกว่าอาสาสมัครเขาเกินพันคนละ
โอ
ตอนนี้เขาก็มีการ
้
รับในการสนับสนุนต่างๆด้วย ถ้าเกิดใครสนใจนี่เข้ามาดูในเว็บไซต์
อืม โอ้
socialgiver ดอท คอม ได้เลยนะคะ มีโครงการที่หลากหลายเลย
อืม
เพราะว่าทางหัวข้อข้างบนของ socialgiver ดอท คอม นะคะ จะเห็นได้ว่ามีหมวดช็อปและมีหมวดช่วย ถ้าสนใจที่จะช็อปก็มาเลยค่ะช็อปได้
อืม
ถ้าสนใจที่จะช่วยคลิกเข้าไปก็เห็นทุกโครงการรายละเอียดด้วยค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะค่ะนี่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังถามมาคือที่ว่าช็อปช่วยนี่คือหมายความว่าอ่า รายได้นะที่ธุรกิจเขาได้จากการที่เขาขายสินค้านี่ก็ต้องแบ่งไปส่วนหนึ่งมาช่วย
โอ้ใช่ค่ะ จริงๆแล้วอ่าเอ่อลง ธุรกิจอะส่วนใหญ่คือให้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะคะ
เหรอ
ส่วนใหญ่ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือเงินนะคะที่เราขายได้นะคะ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกำไรจริงๆแล้วไปสู่ที่โครงการเพื่อสังคม
เอาเช่นสมมติว่าสมมติว่าสมมติว่าเรามีห้องพักโรงแรมเราอาจจะแบ่งมาสมมติเรามีร้อยห้องเราอาจจะเอาไปสิบห้องให้ Socialgiver ไประดมทุนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช
อ๋อ่
ถูกต้องค่ะ
โอ
เขาก็จะรู้เลยว่าเออโรงแรมหนึ่งคือหนึ่งคืนจริงๆแล้วมันไม่ได้เต็มทุกห้องหรอก
เคเลย
แต่แทนที่จะปล่อยให้ห้องมันว่างเปล่าไปแล้วไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของธุรกิจ
ใช่ อืม อืม
เราเอามาเพื่อระดมทุนให้กับโครงการเพื่อสังคมไหม ทำให้คนทางบ้านได้ซื้อบริการในราคาพิเศษ แถมยังได้ไป
อืม
enjoy กับครอบครัวด้วย ใช่ไหมคะ
โอเค
มันก็เลยตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยอะค่ะ
โอ้ กูดไอเดียมากๆเลยนะแล้วก็เลยต้องมีรางวัลนะในตอนท้ายนี้อยากให้คุยเรื่องรางวัล Social Award Social Giver Award อันนี้รางวัลนี้เอ่อให้กับใคร criteria เป็นยังไงคะ
อืมค่ะ จริงๆแล้วด้วยความที่ Socialgiver เองเป็นธุรกิจที่เชื่อมต่อสามภาคส่วนนะคะ ทั้งธุรกิจใจดี โครงการเพื่อสังคม
อืม
และลูกค้า นักช็อป
อืม
และก็นักบริจาคของเรานะคะ ซึ่งทางฝั่งเราเองก็เลยให้รางวัล Socialgiver Award ทั้งสามหมวดนะคะ ในมุมของทางด้านธุรกิจใจดีเราก็จะมีแบ่งหมวดว่าเขาช่วยระดมทุนให้ได้มากที่สุดสำหรับโครงการที่เขาเลือกนะคะ
อืม
ในหมวดของโครงการเพื่อสังคมจริงๆแล้วจะมีตั้งแต่โครงการที่ มี innovation มีวิธีการแก้ปัญหาที่น่าสนใจ หรือว่าเป็นโครงการที่คิดต่อยอดอยู่ตลอดเวลาในการที่ร่วมมือกับ Socialgiver ในการที่จะสร้างผลลัพธ์ดีๆให้กับสังคม แล้วก็หมวดในมุมของการเหมือน fast responder ก็คือเป็นการ ตอบโจทย์แล้วก็ตอบแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม ซึ่งหมวดนี้จำได้เลยว่าเป็ดไทยสู้ภัยได้รางวัลอันนี้ไป
อืม
เพราะว่าเป็นการช่วยในการส่งยา โควิดนะคะให้กับ ชุมชนแล้วก็ประชาชนทางบ้านด้วยซึ่งเราก็เลยมองว่า ในหมวด ธุรกิจเองโครงการเองชัดเจนแล้วใช่ไหมคะหมวดทางบ้านต้องมีด้วยก็คือนักช็อปยุคใหม่ใส่ใจสังคมก็คือนักช็อปที่เป็น
อืม
top shopper เลยแล้วก็ top donor ก็คือผู้บริจาคที่บริจาคมากที่สุดด้วย
อืม
เราอยากให้เขารู้ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งจริงๆนะแม้ว่าเขาเป็นบุคคลคนเดียวแต่เขาสร้างแรงกระเพื่อมที่จะช่วยเหลือโครงการแล้วช่วยเหลือชีวิตคนได้อีกมากมายเลยทีเดียวในปีที่ผ่านมานะคะ
อืม ค่ะซึ่งปีนี้ก็ประกาศรางวัลนะมีผู้มารับรางวัลไปแล้วเมื่อสองสามวันที่ผ่านมานะก็เรียกว่ารางวัลที่ที่ได้ทุกท่านที่ได้รับไปเนี่ยก็ต้องภูมิใจมากๆเลยเนาะในการที่เรียกว่าได้ช่วยคนอื่นได้ช่วยผู้อื่นนะเรื่องของเรื่องของ
ใช่ จริง มีหมวดหนึ่งที่อลิสเองลืมที่จะพูดถึงก็คือหมวดอินฟลูเอนเซอร์
ค่ะ อ๋ออินฟลูเอนเซอร์โอเค
จริงๆแล้วเรามี เซเลบกับอินฟลูเอนเซอร์ที่เที่ยวแบบสไตล์ Socialgiver หรือกินสไตล์
เออ
Socialgiver คืออุดหนุนธุรกิจที่อยู่บน Socialgiver แล้วถือว่าได้ช่วยเหลือภาคสังคมหรือว่าทำบุญไปในตัวนะคะ
อื มค่ะ
เราก็มีหมวดอินฟลูเอนเซอร์ด้วยซึ่งเรามองว่า คนที่เป็นเซเลบหรืออินฟลูเอนเซอร์อ่ะเขา เขามีกระบอกเสียง
อืม
ฐาน follower เขาบางคนนี้เป็นล้านเลยนะคะแล้ว
ค่ะ มาใช้ประโยชน์น้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้เป็นประโยชน์มากๆแล้วก็ช่วยช่วยระดมทุน สร้างผล ประโยชน์ให้กับชุมชนได้อีกเยอะมากๆเลยเราก็เลยมองว่า
อืม
หมวดอินฟลูเอนเซอร์นี้ก็สำคัญเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นการ แค่ จะเล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันแล้วแต่ทำยังไงให้ ให้แฟนคลับของเขาอะค่ะได้รู้ว่าการทำความดีมันง่ายนะ
ค่ะ อืม น่าชื่นชม
มันสนุกนะ
มากๆเลยค่ะคุณอลิสค่ะเดี๋ยวไว้มาเล่ากันใหม่เพราะว่าคิดว่าเรื่องราวของ Socialgiver น่าจะแบบเยอะมากเลยเนาะเวลาก็มีแค่นี้เลยไปหนึ่งนาทีแล้ว
ได้ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> ก็ขอ
ครับสวัสดีค่ะ
ขอให้ให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะที่ได้คุยกันวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแอดสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้คุณอลิสานภาทิวาอำนวย ซี อี โอ ผู้ร่วมก่อตั้ง Socialgiver นะก็เรียกว่ามีเรื่องเล่ามากมายแต่เวลาไม่อำนวยแล้วหมดเวลาแล้วเราต้องลาไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล